เดี๋ยวหยุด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 
มันไม่ขึ้นนะ
เอาไป
โอ้โบตัวหนักอ่ะ
<laughs>
โบตัวหนักอะเราอ่ะดูดิ
ไอ้ป้องมึงไม่ต้องพูด มึงเลย
ไปไปไปเจอกันเจอกัน
ได้เดินเดิน อ้าวสรุปก็ยังไม่มาอ๋อไม่ใช่
มามามา
อันนี้รู้ปัญหาเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
รู้เลยพอพี่ปกป้องลงอ่ะเฮ้ยแต่อาทิตย์ที่แล้วมากับพี่ปกป้องได้นะพี่บีบ
อ่าเรียบร้อยแสดงว่าเป็นมึงนะบีฟ
แหมลิฟต์มันก็มีลิฟต์มันก็มีจำนวนของมันเหมือนมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน บางทีเราก็แค่เป็นคนสุดท้ายนั่นเอง ใช่ปะวะ รองเท้าอยู่นู่นอ๋อโอเค ขอบคุณนะครับผมเอ้ย
มีตังค์ป่ะ มีตังค์ป่ะ
ไม่เป็นไรคุณ
อยู่นู่นหรือเปล่าแฟนคลับคุณอยู่นู่น
อ๋อเขามารอแล้วเหรอ
นู่นไง ไปไปไป
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ลาเลยใครมาต้องลาไหว้นะ
เราวิ่งขึ้นรถอ่ะ
เออ
เรารีบ
วันนี้เร็ววันนี้เร็วนิดนึง
เร็วตรงไหนวะคนสุดท้ายของสนามนี่ไม่รู้ตัวอีก
นี่เร็วสุดแล้ว
ทำไมอย่าอย่าว่า
โหแล้วกินมาม่าแบบว่า กินเสร็จปุ๊บไปเล่นต่อนี่อ๋อแต่ไม่ได้กินน้ำเยอะใช่ไหมล่ะมันก็เลยไม่
มันกว่าแล้วก็กินนิดเดียวอ่ะมาม่าแค่นี้
อยู่ไหนอ่ะ แย่แล้วแหละ
เฮ้ย